الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر.
อาจารย์เดี๋ยวผมถามก่อนว่า รู้จักกลุ่มซูฟีตริกัตชาดูลียะหรือผ้าเขียวไหม
ชาซุลียะ ผมดูรายการโทรทัศน์ไอตะวะไหนก็ไม่รู้ที่เขาไปเอาคลิปวิดีโอมาฉายให้ดู ดิเกตของพวกซูฟี <laughs> ไม่รู้ใครนะ
ครับคือ
มีมือดีเอาคลิปวิดีโอเข้ามาแฉทางรายการโทรทัศน์นี่นะกะเตะของซูฟีสายนี้ซูฟีสายนี้ซูฟีสายนี้
นักชบันดียะหรือฟาอียะจีลานียะกอดิรียะอะห์มดียะ
ติยานียะ
อัลอาลาวีโอ้โหเยอะแยะ
ติยานียะชาดูลียะชาดูลียะก็เป็นตาริกัตสายหนึ่ง
ชาดุโอ้โหเยอะ
ในบ้านในเมืองเรานี่ก็เดี๋ยวนี้ชักแผ่วไปละ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เลยต้นกำเนิดก็คือ
เอา
จากนู่นน่ะเป็นแหล่งซ่องสุม จากอียิปต์
อืม
คนบ้านเราก็ไปร่ำไปเรียนเมื่อก่อนเขาเรียกไปเรียนมูเซ ก็ไปรับถ่ายทอดไอแนวคิดของตาริกัตกลุ่มนี้มา
เซ ครับ
คนบ้านเราพอบอกตอริกอ อัชชาซูลียะ ก็คงจะงงอ่ะตาริกัตกลุ่มไหนนั่นเนี่ยแต่ถ้าบอกว่าตาริกัตผ้าเขียวอ๋อนั่นแหละ
ครับ
เพราะงั้นชาซูลียะกับตาริกัตผ้าเขียวเนี่ยคือกลุ่มเดียวกัน
เอาละอาจารย์ครับกลุ่มพระเขียวเนี่ยเขาอ้างว่าเขามีหลักฐานเอาละเขาเริ่มมีการชี้แจงมาแล้วว่านะครับเขาบอกว่าไอ้การที่เขาคุมโปงคือว่าในกลุ่มพระเขียวเนี่ยโต๊ะครูเขาเนี่ยเขาใครก็ตามที่จะมุบายะห์เข้ามาทำเขาเรียกว่าอะไร
หมู่บายะให้สัตยาบัน
ทำ มุบายะห์ให้สัตยาบันเนี่ย คือจะต้องมาเข้าคุมโปงกับเขาก่อนโดยมีการคุมโปงเนี่ยเขาบอกว่าก็มีหะดิษที่ได้มาก็คือ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรียกฮัสซันฮุเซนฟาติมะห์ท่านอาลีนะเข้ามาคุมโปงอาจารย์จะว่ายังไงและเป็นหะดีษซอฮีฮ์ด้วย
โอ้
ครับ
<laughs> ผมพูดประโยคนี้แล้วพี่น้องจำไว้ก่อน
ครับ
ผมบอกว่าชีอะห์กับตาริกัตเนี่ยลูกพี่ลูกน้องกัน ทำไมอ่ะเราใช้หลักฐานต้นเดียวกัน ใช้หลักฐานต้นเดียว แต่นี้ ใน แนวทางของกลุ่มตาริกัตเนี่ย เวลาที่เขา จะรับ สายตาริกัตสายไหนนะเวลาที่เขาจะรับเขาก็จะต้องมีพิธีมูบายะอะห์ มูบายะอะห์ทำไงล่ะ มูบายะอะห์ก็คือการเข้าไปอยู่ในโปง คุมโปง ผมเองเนี่ยมีผ้าเขียวผืนใหญ่แล้วนะ
แม่
คนที่เขาเลิกเป็นตาริกัตแล้วเนี่ยเขาขนมาให้หมดเลยนี่อาจารย์อย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วคำสัตยาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยระบุจากสายไหนสายไหนรับจากใครจากใครยืดยาวเลยไม่รู้ว่าจะถามคำถามอย่างนี้นะ จะได้เอามาให้ดูซะหน่อย เป็นหลักฐาน ตอนนี้ เวลาที่เขาไปรับมุบายะอะห์ให้สัตยาบันเนี่ยอาจารย์อามัดไปรับมุบายะอะห์กับท่านครู ก็พอกลับมาก็บอกลูกบอกเมียบอกใครไม่ได้อยากให้เมียได้รับ ตาริกัตก็เมียก็ต้อง ไปอยู่ในโปงกับท่านครูด้วย นะอ้าวลูกอยากได้รับตาริกัตลูกสาวก็ต้องไปอยู่ในโปรงกับท่านครูด้วยผมบอกนี่มันศาสนาอะไรกันเนี่ย เวลาจะเอาของถูกต้องขึ้นต้นทำของฮารามก่อน
เรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ตะวะเขาก็ไปรับ ไอ้หมู่บายาเนี่ยกับโต๊ะครู พอกลับมาปุ๊บ เมียก็อยากจะรู้เนี่ย เขาบอกไม่ได้ต้องไปเข้าเอง ไอ้วะนี่ก็พาเมียไป คุมโปงอะนะอยู่กับครูอะ นานเหลือเกินเหรอ ที่กับเราแล้วแป๊บเดียวเขาอะนั่นไง ที่เอาเมียเราไปครอบแล้วเขาว่าอยู่นานเหลือเกินแม่มันผิดสังเกตเขาว่าแม่ที่กับเมียเรานานๆแล้วเมียเราสวยด้วยเขาว่าไม่รู้ไปทำอะไรไม่รู้
คือ
แล้วออกมาก็บอกกับใครไม่ได้ด้วยนะว่าพูดอะไรไม่ได้ต่างคนต่างไม่รู้กันแหละ
เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ฮาราม ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะศาสนาเราเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะ ศาสนาเราเนี่ยจะเอาของถูกก็จะต้อง ทำในสิ่งที่ผิดก่อนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่วิถีทางที่ศาสนาได้สอน แต่นี้ ในสายตาริกัตที่บอกว่าเขา อ้างถึงผ้าเขียวนะเขาก็บอกว่าเอ้า ก็อย่างนบีไงล่ะนบีก็เคยเอาฮัสซันฮุเซนใช่ไหม ท่านอาลีท่านหญิงฟาติมา ในบางรายงานบอกว่า3คนท่านหญิงฟาติมาไม่มีในบางรายงานบอก4คนท่านหญิงฟาติมาอยู่ด้วยก็ว่ากันไปก็นั้นไงนบีก็ เล่าเป็นตุเป็นตะเลยนะนบีสั่งให้ปิดประตูบ้าน แล้วเอาผ้าเนี่ยคลุมแล้วผ้าที่คลุมเนี่ยคือผ้าสีเขียวด้วย โอ้แหม
ไหลไหลเรียกว่าไหล
รู้ละเอียดยิบเลยไปเป็นฉาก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 เลยแต่นี้อย่างในหนังสือตอรีกอตุลลอฮ์ ของมูฮัมหมัดดำรงหวัง คนเขียนเขา มาตีไปแล้วมั้ง
อัลลอฮฺยัรฮัม
นานแล้ว
อัลลอฮฺเมตตา
กอฟารัลลอฮุลานาวะละฮุ ว่าไป
กอฟรัลลอฮุละว่าไป
ก็ เขาแจงเรื่องความสำคัญของผ้าเขียวไว้เนี่ยถ้าใครมีนะไปเปิดอ่านดู ผมก็อ่านมานานแล้วหลายปีแล้ว อ่านพวกเขาเอามาให้แล้วมันลองอ่านดูเขาบอกว่า ตอนที่นบีอิสราและเมราจ ก็ พอขึ้นไปเนี่ยจะไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เนี่ย ยิบรีนพาเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวปีกจะไหม้
อืม
ก็เลยเอาผ้าเขียว
คุม
ปู
อ๋อปู
พอผ้าเขียวปูก็นบีขึ้นไปนั่งบนผ้าเขียวแล้วไอ้ผ้าผืนเนี้ยก็
ยก
พานบีลอยเข้าไปสู่ไปหาอัลลอฮ์
อื
<laughs> เหมือนอลาดินนะไหม
ม อลาดินขี่พรมเลย
ห รืออะไรอะที่พรหมวิเศษอะ
อืมนั่นแหละอลาดินขี่พรม
เหมือนนิยายเขาเอาเรื่องอย่างนี้แหละมาเป็นศาสนา
ครับ อืมอืม
จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
ของคนอื่นนะอาจารย์อามัด
ครับ ครับครับ
เขามีสี
อืม
ใช่ไหม ได้เกาะชายผ้าไปสวรรค์
อืม
ไม่ต้องบอกสีผ้าเขาละ
อืม
ได้เกาะชายผ้า พอลูกโตเป็นหนุ่มหน่อยก็ทำพิธีศาสนาเพื่อที่จะเกาะชายผ้าที่ลูกห่มเนี่ยไปสวรรค์นั่นเรื่องของเขาอ่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าและของเราล่ะ เรา จะเกาะ ชายผ้าเขียวไปสวรรค์เกาะชายสารบัญนะไปสวรรค์
อืม
ไม่มี
อืม
ของเราเนี่ยไปสวรรค์ด้วยอามัน ไม่ใช่ด้วยสีผ้า
ครับ
สีเสื้อสีอะไร
ครับ
ต่อให้เอานะเขาจะมี สีเขียวแผ่นเล็กๆอ่ะม้วนๆใส่ขวดยานัดแล้วก็ใส่ฝ่ามือเนี่ย ใส่ฝ่ามือเนี่ย
ตอนตายอะนะ
ตอนตายแล้วก็อีกผืนหนึ่งเป็นผ้าเขียวก็ห่มไป ห่มผืนใหญ่ผ้าเขียวผืนใหญ่ก็ห่มไป
ครับ อืมเขาบอกว่าจะ
ถามว่าถ้าไม่มีอามันเนี่ยได้สวรรค์ไหม
อืม
ถ้าอะกีดะห์ไม่ถูกนะได้สวรรค์ไหม
อืม
ถามว่าคนจะได้สวรรค์เนี่ยยังไงถึงจะได้สวรรค์
ถ้าเอาคนต่างศาสนิกมาทำอย่างนี้มันจะได้ไหมล่ะ
เอ้าดูสิในอัลกุรอานบอกถึงหลักเกณฑ์เนี่ย
เสร็จเลย
ที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์
อืม
อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูอัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาผู้ซึ่งที่เขาได้กล่าวปฏิญาณยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นองค์อภิบาลของเราข้อแรกเนี่ยมีมุสลิมมีทุกคนละกะลิมอชะฮาดะห์นะมีทุกคนละเราก็มีเขาก็มีใครก็มีทุกคนละแต่ไม่ได้เพียงข้อนี้ข้อเดียวแล้วไปสวรรค์ของอัลลอฮ์เลยไม่ใช่อัลลอฮ์ว่าไงต่อไปอ่ะ
ลาอิลลัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมู
ซุมมัสตะกอมูต้องอิสติกอมะห์ด้วยต้องยืนหยัดบนศาสนาด้วย ที่อัลลอฮ์ได้ให้นบีมาประกาศต้องยืนหยัดบนคำสอนของศาสนาด้วยก็คือการยืนหยัดบนคำสั่งใช้และคำสั่งห้าม
อืมครับ
นะ อย่างในหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยฮิแปลว่าหะดีษที่บุคอรีและมุสลิมรายงานเนี่ย
มิดเลย
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงพื้นฐานอะกีดะห์ที่ถูกต้องเรื่อยมาเลยมันชะฮิดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนีรอซูลุลลอฮ์ไล่เรื่อยมา
ครับ
วันนารุฮักกุลเชื่อเรื่องนบีอีซาอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ นบีอีซาเป็นรอซูลเป็นบ่าวของอัลลอฮ์วันญันนะตุฮักกุนวันนารุฮักกุนเชื่อว่าสวรรค์มีจริงๆนรกมีจริงๆอัดคอละฮุลลอฮุลญันนะตะอะลามากานะมินัลอามันอัลลอฮ์จะให้เขาได้เข้าสวรรค์โดยขึ้นอยู่กับผลงานพอเชื่อถูกแล้วทุกคนเชื่อถูกเหมือนกันหมดเลยตอนนี้ไปดูซิอามันน่ะไปดูความแตกต่างกันสิใครมีอามันมากน้อยขนาดไหนจะได้ไปสวรรค์ลดหลั่นกันไป
ครับ
ช้าไวขึ้นอยู่กับอามัน เพราะงั้นในอัลกุรอานก็เยอะแยะ อามานูวะอามิลุสซอลิฮะใช่ไหมอามานูอยู่คู่กับอามันที่ซอและเชื่อที่ถูกแล้วก็ศรัทธาที่ถูก
ครับ
เชื่อให้ถูกทำให้ถูกเพราะงั้น ถ้าเชื่อไม่ถูกเหมือนอย่างกับอับดุลละอิบนุอุมัรแกฟัตวาแหละ
ครับ
เชื่อไม่ถูกอย่างแนวคิดของกลุ่มกอดรียะห์แกว่ายังไงล่ะ คนพวกนี้นะแม้มีทองดังภูเขาอูฮุดเราอันนะละอะฮะดิฮิมมิสละอูฮุดินซะฮะบันมีทองดังภูเขาอูฮุดเอาทองเป็นภูเขาเหล่ากาไปบริจาคมากบิลลอฮุมินฮุอัลลอฮ์ไม่รับ
อืม
ฮัตตายุมินะบิลกอดริค็อยริวะชัรฮิจนกว่าจะเชื่อในเรื่อง การกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์อย่างถูกต้องซะก่อนเพราะงั้นถ้าเชื่อไม่ถูกเนี่ยนะ จะโพกจะพาดจะห่มจะ
จะแปะ
หรือไม่อีกเลยเนี่ยเอาอ้าปากมายัดแล้วก็ยัดลงกลืนลงไปในท้องเลยเอา จะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดถ้าเชื่อไม่ถูกนะไม่รอดเอาเชื่อถูกแล้วทำไม่ถูกรอดไหม
ไม่รอดดิ
ไม่รอดเพราะมันจะต้องอยู่คู่กันเพราะงั้นไม่ได้เกี่ยวกับสีเสื้อสีผ้าแล้วเขาบอกว่าเอาไปวันกิยามัตนี่จะได้รู้
อืม
ว่าใครสายไหนใครสายไหนเพราะครูเนี่ย
เออ
จะได้ช่วย ครูจะได้ช่วยถามว่าครูเนี่ยจะช่วยได้จริงๆไหม ครูเองเนี่ยจะรอดไหม
อืม
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ครูเนี่ยจะรอดหรือไม่ยังไม่รู้แล้วครูจะไปช่วยคนอื่น
เขาว่าครูจะพาไปสวรรค์เนี่ยไอ้อย่างไอ้ที่วซีละเนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นมันต้องมีวซีละมันต้องมีสื่อ
มันมีหะดีษดออีฟอยู่ในสุนันอิบนิมาญะห์
ครับ
เป็นหะดีษดออีฟนะบอกว่าคนที่จะให้ชะฟาอะห์ได้ในวันกิยามัต ท่านครู
อืมอืม
หนึ่งในนั้นก็
เขาจะมีอยู่3 ข้อมั้งมีหนึ่งในนั้นครูหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้
คือท่านครูแต่ว่าปรากฏว่าหะดีษบทนี้มันเป็นหะดีษดออีฟเพราะว่าสิทธิ์ของการชะฟาอะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นถ้าไม่ตามที่อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศเนี่ยครูไหนก็ช่วยไม่ได้พี่น้องก็ลองถามหน่อยจะพาฉันไปน่ะท่านเคยไปไหม
ไม่เคยอ่ะ
จะพาฉันไปสวรรค์น่ะท่านเคยไปไหมก็ไม่เคย
ไม่ ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยแล้วจะไปกันยังไงล่ะ ก็เวลาที่อยู่ดุนยาเราไปไหนไม่ถูกนะเราถามได้ แต่
ก็นี่ไงอาจารย์ที่เขาเอาเป็นหลักฐานแล้วเนี่ย
เนี่ย ย้อนกลับ
อ่า
อยู่ดุนยาไม่ถูกเอาไม่ถูกก็ย้อนกลับเลี้ยวไปใหม่
อืม
ไปได้
อืม
แต่ว่าพอวันอาคิเราะห์เนี่ยถ้าไม่ถูกนะย้อนกลับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เพราะอย่างนี้ไงอาจารย์ไอ้ที่อาจารย์พูดอย่างนี้เขาถึงบอกว่าที่มีผ้าเขียวนี่จะเป็นสื่อหรือพาสปอร์ตนำไปหาอัลลอฮ์ เพราะว่าคนเราเนี่ยเขาบอกมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะจะไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์จะได้เหรอ
อืม อืม
เขายกตัวอย่างเหมือนคนผู้มีบารมีผู้แบบใหญ่ๆโตๆในบ้านเรานักการเมืองใหญ่ๆโตๆเนี่ยถ้าเราเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยจะไปเข้าหาพบเนี่ยไม่ให้เข้าหรอกเหมือนกันเขาบอกเช่นเดียวกันพระเจ้านี่เขาจะต้องมีครูนำไปเอาผ้าเขียวถือไปเป็นพาสปอร์ต แล้วก็นั่นแหละครูต้องนำไปเพราะครูเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเขาว่าอย่างนั้นนี่ไง
ขอพูดตรงๆได้ไหม
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาหน่อมแนมกันแล้วเพราะว่าถ้าเกิดใครมีอะกีดะห์ผิดพลาดถ้าแก้ไขได้แก้ไขซะ
อืม
ถ้าตายไปในสภาพที่อะกีดะห์เพี้ยนๆแล้วก็
อืม
จบเพเลย
อืม อืม
เพราะงั้นเอาจะเกลียดก็เกลียดกันเถอะแต่ขอบอกตรงๆว่าอะกีดะห์ทำนองเนี่ยเป็นอะกีดะห์ของพวกมุชริกีน
อืม อืมอืม
ของพวกมุชริกีนทำไมอ่ะก็ในขณะที่เขานั่นแหละไปเชื่อไป ยกย่องไปบูชาไป
อืม
เวลาที่ให้ไปเตือนบอกเปล่าเราไม่ได้ไปอิบาดะห์ต่อพวกนี้
อืม
เราไม่ได้ไป ลานะบุดุฮุมเราไม่ได้ไปอิบาดะห์ต่อพวกเหล่านี้แต่ว่าที่ไปเอาพวกนี้ลินุกอดบูอิลัยฮิซุลฟา
อืม
เพื่อที่จะ
ใกล้ชิด
ให้ใกล้ชิดเอาพวกนี้เป็นสื่อไปหาอัลลอฮ์เพราะงั้นมันไม่ใช่มันต้องเป็นวิถีทางที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาประกาศ
เป็นสื่อ ครับซิกเกต
อย่าไปแสวงหาแนวทางอื่นแม้ว่าจะตั้งชื่อให้หรูยังไงสวยหรูยังไงแล้วก็อย่าไว้ใจคนอื่นมากกว่าไว้ใจท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีมุฮัมมัดน่ะมีใบกาตั้ง พาไปสวรรค์น่ะมีใบกาตั้งคนอื่นจะพาไปสวรรค์น่ะเคยไปไหม
อืม
ใบกาตั้งมีไหม
ไม่มีอะ
ไม่มี
เขาฝันเนาะ
ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยจะรอดไม่รอด